สวัสดีค่ะ วันนี้ครูซีและคณะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมารยาทไทย เรื่องมารยาทการเดินผ่านผู้ใหญ่ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะยืน
การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่ยืน ให้เดินผ่านในท่าสำรวม ปล่อยมือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ค้อมตัวเล็กน้อย เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วเดินตามปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่ยืน ให้เดินผ่านในท่าสำรวม ปล่อยมือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ค้อมตัวเล็กน้อย เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วเดินตามปกติ
ค่ะ หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว ลองไปปฏิบัติดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ